MG เคลียร์สต็อกรถยนต์ไฟฟ้ารุ่นยอดนิยมอย่าง MG EP Plus หั่นราคาจนถูกกว่า BYD Dolphin MG เปิดโปรโมชั่นสร้างกระแสอีกครั้งนะครับด้วยการลดราคารถยนต์ไฟฟ้า style WAGON อย่าง MG EP Plus โดยรอบนี้นะครับมีการปรับลดราคาจาก 771,000 บาท เหลือเพียง 469,900 บาทเท่านั้น แถมยังเคลมว่าอะไหล่ไม่ต้องรอนานมาพร้อมบริการหลังการขาย ซึ่งสำหรับ MG EP Plus นะครับก่อนหน้านี้ก็มีข่าวว่าเริ่มมีการเปิดสถานีสลับแบตเตอรี่แล้วเช่นกัน โดยในช่วงทดลองครับอยู่ที่จังหวัดภูเก็ต และสำหรับ MG EP Plus ที่นำมาอัดแคมเปญลดราคาในขณะนี้นะครับ ก็จะเป็นตัวโมเดลปี 2022 ซึ่งก็ถือว่าเป็นรถยนต์ไฟฟ้าสไตล์ Station WAGON ที่ถูกที่สุดในตลาดตอนนี้ และมีการใช้งานที่ตอบโจทย์หลากหลาย มีความสะดวกสบายกว้างขวาง โดยมิติตัวถังนะครับจะมีขนาดความยาว 4,544 มิลลิเมตร กว้าง 1,018 มิลลิเมตร สูง 1,543 มิลลิเมตร ระยะฐานล้ออยู่ที่ 2,665 มิลลิเมตร ติดตั้งล้ออลลอยขนาด 16 นิ้ว ส่วนสมรรถนะนะครับก็มากับมอเตอร์ไฟฟ้าให้พละกำลัง 163 แรงม้า แรงบิด 260 นิวตันเมตร จับคู่กับแบตเตอรี่ขนาดความจุ 50 กิโลวัตต์ชั่วโมง รองรับระยะทางการวิ่งที่ 380 กิโลเมตรต่อ 1 การชาร์จ มาตรฐาน NEDC ซึ่งถ้าให้มองข้อเสียของ MG EP Plus ในยุคนี้นะครับ ก็อาจจะบอกว่าระยะทางการวิ่งที่ 380 กิโลเมตรบวกลบเนี่ยอาจจะน้อยไปหน่อยเท่านั้นเอง แต่กับราคาที่ลดมาขนาดนี้นะครับ ก็ถือว่าคุ้มค่าพอสมควร หากต้องการใช้วิ่งในเมืองหรือออกต่างจังหวัดไม่ไกลนัก ส่วนในเรื่องของช่วงล่างนะครับ ด้านหน้าก็จะเป็นแบบ MacPherson Strut พร้อมเหล็กกันโคลง ด้านหลังเป็นแบบ Torsion Beam และ Disc Brake หน้าหลัง นอกจากนี้นะครับก็ยังมีระบบความปลอดภัยและความสะดวกสบายครบครัน ซึ่งทาง MG นะครับ นอกจากจะมีโปรโมชั่นลดราคาแล้ว ยังมีประกันภัยชั้น 1 และประกันแบตเตอรี่ 8 ปีหรือ 180,000 กิโลเมตรให้ด้วย และทาง MG นะครับ สงวนสิทธิ์จำกัดการจองเฉพาะผ่านเว็บไซต์ mgcars.com ในช่วงของวันที่ 16 มิถุนายน ถึง 15 กรกฎาคม 2568 นี้เท่านั้น ซึ่งก็เรียกได้ว่าการปรับราคาครั้งนี้นะครับ ถูกกว่า BYD Dolphin รุ่น Standard ซะอีก ซึ่งถึงแม้ว่า BYD Dolphin นะครับจะมีการติดตั้งระบบช่วยเหลือการขับขี่ที่มากกว่า และวิ่งได้ไกลกว่าอยู่ที่ราวๆ 30 กิโลเมตรต่อ 1 การชาร์จมาตรฐาน NEDC แต่ทาง MG EP Plus นะครับก็มีพื้นที่การใช้งานที่มากกว่า และมีความอเนกประสงค์มากกว่า แต่ถ้าหากใครอยากจะใช้ MG EP Plus แล้วใช้เทคโนโลยีสลับแบตเตอรี่แทนการชาร์จแบตนะครับก็อาจจะต้องมีการปรับแต่งให้เป็นรูปแบบของ MG EP Plus ที่สามารถสลับแบตเตอรี่ได้ และสำหรับ EP นี้นะครับเสียงของแอดมินยังไม่ได้หายดี ถ้ายังมีอู้อู้อยู่ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ เพื่อนๆมีความคิดเห็นว่ายังไงก็สามารถคอมเมนต์แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ยังไงก็ฝากกด hype กดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ แต่ถ้าไม่อยากพลาดเรื่องราวดีๆอีกมากมายแล้วก็ไปตามไลค์กันในเพจ Facebook NEOTECH_THAILAND กันได้เลย จากนี้ไปจะมีเรื่องราวดีๆอะไรออกมาอีกนั้น ยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ แล้วเจอกัน
Change the world เพราะว่าเรากำลัง catching up เทคโนโลยีที่ไม่สิ้นสุดโลกของพรุ่งนี้ที่เราจะสร้างไปด้วยกันอย่าลืมว่าวันนี้ติดตามเรา NEOTECH_THAILAND Future is coming. Let's go with NEOTECH_THAILAND ที่ไม่สิ้นสุด The game is changed World กับเรา NEOTECH_THAILAND.